เรามีการนำเรื่องของ IoT Controller Sensor เข้ามาใช้ด้วย แบ่งออกเป็น 2 ส่วน ก็คือส่วนของ ฟาร์ม Monitoring แล้วก็เรื่องของ ฟาร์ม คอนโทรลแล้วไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนในโลก
ค่ะ
เราสามารถที่จะ สั่งงานหรือว่าตรวจสอบการทำงานในแปลงได้ค่ะ
อืม
ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต
อืม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ SME The Master Talk นะคะ วันนี้ค่ะเรามีโอกาสได้พูดคุยกับเกษตรกรผู้ปลูกเมล่อนพรีเมียมนะคะ ที่ส่งขายเข้าห้างสรรพสินค้าชั้นนำของญี่ปุ่น
ค่ะ
และส่งออกต่างประเทศได้อีกด้วยค่ะ พบกับคุณพลอยวิชยาไตรโชค ทายาทและผู้บริหารบริษัทนาวิต้าฟาร์มจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณพลอย
สวัสดีค่ะคุณพลอย
สวัสดีค่ะ พี่เบล พี่หมู
ค่ะ อยากให้คุณพลอยช่วยเล่าถึงจุดเริ่มต้นของนาวิก้าฟาร์มให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ นาวิต้าฟาร์มของเรานะคะ ก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ 39 ปีที่แล้วค่ะ ที่คุณพ่อนะคะ มีความต้องการจะกลับมาพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมค่ะ
ค่ะ อืม
จากที่เป็นวิศวกรอยู่นะคะ ก็ใช้เวลาช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะ กลับมาทดลองปลูกเมลอนนะคะ เริ่มจากแค่
อืม
100 ต้นเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ต่อยอดนะคะ ก็ไปหาความรู้จากอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
อืม
ไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับระบบน้ำที่อิสราเอลนะคะ
อืม
เทคนิคการปลูกที่ญี่ปุ่นนะคะ จนกระทั่งสามารถที่จะ ปรับวิธีการปลูกให้สามารถปลูกในเมืองไทยได้ ก็ใช้เวลาถึง 5 ปีเลยทีเดียวค่ะ
คุณพลอยคะจาก100ต้นในวันนั้นเนี่ยนะคะจนถึงปัจจุบันเนี้ยนะคะไม่ทราบว่าขนาดพื้นที่ในการเพาะปลูกแล้วก็กำลังการผลิตของสวนเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เท่าไรแล้วคะ
ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ เราก็ขยายพื้นที่มาถึง100กว่าไร่แล้วนะคะ เราก็จะปลูกเมลอนเวียนไปในแปลงต่างๆนะคะ
โอ้โฮค่ะ อืม
ซึ่งก็มีเมลอนออกมามากกว่าแสนลูกต่อปีนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีของสมาชิกนะคะ
อืม
ที่เอามา รวมกันจำหน่ายเป็นกลุ่มด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างเงี้ยในไร่อะค่ะตอนเนี้ยไม่ทราบว่ามีทั้งหมดกี่สายพันธุ์แล้วคะ
เราจะมีมากกว่า 10 สายพันธุ์ ซึ่งสายพันธุ์ที่เป็น signature หลักๆนะคะ มีประมาณ 5 สายพันธุ์นะคะ ก็มีเพิร์ลเมลอนเนื้อสีเขียว
อืม
ตัวนี้จะมีความนุ่มหอมละมุนค่ะ แล้วก็มีเพิร์ลเมลอนเนื้อสีส้มนะคะ ตัวนี้จะมีความหอมแบบฉบับญี่ปุ่นเลย แล้วก็เนื้อฉ่ำละมุนนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนร็อกกี้สีส้มเนี่ยจะมีความแตกต่าง คือจะมีกลิ่นที่หอมฟุ้งขึ้นจมูกค่ะ
อืม
จะหอมแบบว่าพิเศษเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีร็อกกี้สีเขียว ตัวนี้จะมีความหวานกรอบนะคะ
อืม
แล้วก็ยิ่งเคี้ยวยิ่งหวานค่ะ อีกตัวหนึ่งคือกาเลียเมลอนนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้จะมีผิวสีเหลือง
อืม
เป็นตะข่ายสีเหลือง แล้วก็ข้างในจะเป็นเนื้อสีขาวอมเขียว ซึ่งมีความหอมแบบหอมทะลุเปลือกออกมาเลยค่ะ แล้วก็เนื้อจะมีความ
อือฮึ
เป็นฉ่ำเป็นปุยนุ่นนะคะ แต่ละตัวก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาที่มีความพิเศษโดดเด่นไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้เราก็ยังมีตัวที่เป็นตัวพิเศษที่จะปลูกเฉพาะช่วงปีใหม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้คือชิโซกะเมลอนเนื้อสีส้ม ตัวนี้จะลายนูนพิเศษเลย ผลเนี่ยจะกลมแล้วก็ข้างในจะเนื้อฉ่ำละลายเป็นเส้นใยเลยค่ะ
ในเรื่องของการตลาดอะค่ะอยากจะทราบว่าเราทำยังไงถึงสามารถที่จะนำ product ของเราเนี่ยเข้าไปวางขายใน shelf ได้คะ
ทาง Supermarket เขาก็จะมีกระบวนการในการติดตาม แล้วก็การควบคุมรักษาคุณภาพมาตรฐาน ซึ่งตรงนี้เราก็
ค่ะ
จะต้องรักษาในส่วนนั้นก็ได้แก่นะคะ เรื่องของ GAP นะคะ ก็คือการจัดการในแปลงนะคะ
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของความปลอดภัย การจดบันทึกต่างๆนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ในนาวิต้าฟาร์มของเราเนี่ยมีความเข้มงวดมากๆนะคะ แล้วเราก็
อืม
มีการส่งตรวจเป็นประจำ ซึ่งผลเนี่ยจะต้องออกมาเป็น zero detect ก็คือ
ค่ะ
เข้มงวดขึ้นไปจาก GAP ขึ้นไปอีกนะคะ ก็คือไม่ให้พบสารตกค้างเลยค่ะ อันนี้ก็คือความตั้งใจของฟาร์มเราเองนะคะ
อืม
แล้วก็ในส่วนของสถานที่ผลิตที่เป็นโรงแพ็คนะคะ ก็จะต้องมี GMP ด้วยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็น
อืม
ความสะอาดความปลอดภัยในส่วนของโรงแพ็คก่อนที่จะส่งไปยังศูนย์กระจายสินค้าของซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
อืม
กระบวนการผลิตคุณพลอยได้มีการใช้เทคโนโลยีอะไรเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการฟาร์มบ้างไหมคะ
อืม
ในช่วง 4-5 ปีหลังเนี่ยเรามีการนำเรื่องของ IoT Controller Sensor เข้ามาใช้ด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ช่วยทำให้เราสามารถทำงานแบบ
ค่ะ
real time ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
อืม
ช่วยลดระยะเวลาการทำงาน แล้วก็ยังช่วยให้เรามีข้อมูลที่จะนำมาต่อยอด แล้วก็พัฒนาได้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าอธิบายลงไปในเชิงลึกของตัวอุปกรณ์นี้นะคะ
อืม
จะแบ่งออกเป็น2ส่วนค่ะ
ค่ะ
ก็คือส่วนของ ฟาร์มมอนิเตอร์ริ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์ต่างๆค่ะ
อา
แล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
ฟาร์มคอนโทรล ก็คือเรื่องของตัวไปควบคุมการให้น้ำให้ปุ๋ยนะคะ
อืม อืม
แทนที่จะต้องเดินไปเปิดวาล์วทีละวาล์วหรือว่าเดินไปเปิดปั๊ม
ค่ะ
ตรงนี้เราสามารถสั่งผ่านโทรศัพท์มือถือ หรือว่าตั้งเวลาไว้ล่วงหน้าผ่าน
อืม
PC ได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ สามารถที่จะเช็คผ่านระบบออนไลน์ได้ด้วย
อืม
ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนในโลก เราสามารถที่จะ สั่งงานหรือว่าตรวจสอบการทำงานในแปลงได้ค่ะ
อืม
ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต
อืม
เซ็นเซอร์ที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ตัวนี้จะมีทั้งในเรื่องของเซ็นเซอร์สภาพอากาศนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นความเร็วลม ทิศทางลมนะคะ อุณหภูมิ ความชื้นแสง ทั้งหมดนี้คือปัจจัยที่ส่งผลกับการความต้องการน้ำของพืชในแต่ละวันนะคะยิ่งเราปลูกในแปลงกลางแจ้งนะคะ
อืม ค่ะ อืม อืม
ก็จะมีปัจจัยตรงนี้เข้ามาส่งผลเพราะฉะนั้นเซ็นเซอร์เหล่านี้ค่ะจะช่วยในการที่เราสามารถมาคำนวณประมวลผลผ่านระบบหลังบ้านของเซิร์ฟเวอร์ค่ะเพื่อแนะนำได้ว่าเราควรจะปรับเพิ่มหรือลดการให้น้ำในแต่ละวันอย่างไรบ้างค่ะอันนี้คือเรื่องของสภาพ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
อืม
อากาศ
อืม
นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของเซ็นเซอร์ปริมาณน้ำฝนนะคะที่เราจะได้ข้อมูลจริงในแปลงของเรานะคะเพราะว่าเซ็นเซอร์ก็จะปักอยู่บนแปลงเราเลยค่ะแล้วก็มีเรื่องของเซ็นเซอร์ดินนะคะตัวนี้จะเห็นชัดมากนะคะเมื่อเรามีการให้น้ำหรือให้ปุ๋ยลงไปว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ระยะเวลากี่นาทีผ่านไปเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะน้ำซึมลงไปถึงไหนแล้ว
อืม อืม อืม
และรากพืชเนี่ยมีการดูดน้ำ
อืม อืม
ไปมากน้อยได้เท่าไหร่นะคะ
อืม อืม
ตรงนี้ทำให้เราสามารถนำไปปรับการให้น้ำในแต่ละวันได้ทันทีหลังจากที่เราเห็นข้อมูล
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วเจ้าเทคโนโลยีนี้อันนี้คือคุณพลอยนำมาจากไหนคะ
เริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยเราก็มีสนับสนุนในโครงการที่เราไปอบรมกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็มีการต่อยอดด้วยทีมของเราเองนะคะมาเป็นระบบที่ทำทั้งเรื่องของการ
ค่ะ อืม อืม
monitoring การ control แล้วก็การประมวลผลเหล่านี้ค่ะ
อืม
ตรงนี้ก็ทำให้ต่อยอดออกมาเป็นอีกหน่วยนึงที่แยกกันนะคะก็คือ
อืม
Farm Connect Asia ซึ่งตรงนี้เราก็ใช้ทั้งในแปลงของ
อืม
นาวิต้าแล้วก็ใช้ในแปลงของสมาชิกผู้ปลูกเมลอนรายอื่นนะคะแล้วก็ยังมีเกษตรกรหรือว่าเจ้าของสวนอื่นๆที่สนใจเนี่ย
อืม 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 อืม
นำไป
อืม อืม
ประยุกต์นำไปใช้ในแปลงของตัวเองด้วยค่ะก็จะมีทั้งที่เป็นทุเรียนนะคะมีผักใบต่างๆนะคะมีเมล็ดพันธุ์มีดอกไม้นะคะที่เอาระบบของตัว
ค่ะ
Farm Connect ไปใช้
จุดเด่นของการใช้เทคโนโลยีนี้มันดียังไงอะคะ
ยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นแปลงที่มีพื้นที่อยู่ห่างกันนะคะปกติเนี่ยเกษตรกรจะต้อง
ค่ะ
ขับรถวิ่งไปดูจุดหนึ่งแล้วก็ขับรถไปให้น้ำอีกจุดหนึ่งตรงนี้นะคะ
อืม ใช่ค่ะ
เราสามารถสั่งงานจากโทรศัพท์มือถือได้เลยเพราะฉะนั้น
อืม อืม
แค่ค่าน้ำมันที่เดินทางไปจากแต่ละจุดเนี่ยก็คือการลดต้นทุนแล้วค่ะแล้วก็ยังลดระยะเวลาการทำงานนะคะจากที่
อืมอืม ค่ะ อืม
คนงาน1คนต้องบนเปิดน้ำทั้งวันนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้สามารถไปทำงานอื่นได้อันนี้ก็ประหยัดเป็นค่าแรงไปได้อีกนะคะแล้วก็เรื่องของที่สำคัญเลยนะคะก็คือ
อืม ค่ะ อืม
ความแม่นยำในการดูแลเรื่องการให้น้ำให้ปุ๋ยส่งผลโดยตรงกับความแข็งแรงของพืชที่จะให้ผลผลิตที่ดีนะคะการที่มีผลผลิตที่ดีขึ้นได้
อืม อืม ค่ะ อืม
ปริมาณและคุณภาพดีขึ้นเนี่ยย่อมส่งผลกับราคาตรงนี้ทำให้รายได้ดีขึ้นนะคะซึ่งเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆที่สุดเนี่ยรายได้จะดีขึ้นมากกว่า
อืม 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 ค่ะ
10% นะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้กำไรมากขึ้นแล้วก็ยังได้ข้อมูลที่จะนำไปต่อยอดในระยะยาวที่จะทำให้การเกษตรเนี่ยยั่งยืนเพราะฉะนั้นการลงทุนตรงนี้เนี่ย มันอาจจะไม่สามารถพูดเป็นตัวเลขมูลค่าได้ขนาดนั้นนะคะถึงแม้ว่าถ้าเราบอกว่าเราประหยัดเนี่ยมันเห็นเป็นตัวเลขแล้วนะแต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้นคือข้อมูลที่ได้และความยั่งยืนที่ได้มากขึ้นตรงนี้มันตีมูลค่าไม่ได้เลยค่ะก็
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มองว่าถ้าเกษตรกรที่เห็นความ สำคัญตรงนี้นะคะแล้วก็มีความพร้อมนะคะรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ
ทีนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเกษตรกรสนใจนะคะที่จะนำระบบอันเนี้ยมาใช้นะคะไม่ทราบว่าจะสามารถติดต่อได้ที่ไหนและต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเอ่ยค่ะ
อืม
สามารถติดต่อเข้ามาที่บริษัทฟาร์มคอนเน็กเอเชียตรงนั้นเขาจะดูแลในส่วนของให้บริการเรื่องของเทคโนโลยีการบริหารจัดการน้ำปุ๋ยแล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆในแปลงเกษตรขอแค่พื้นที่ตรงนั้นมีสัญญาณโทรศัพท์มือถือตรงนี้ก็จะสามารถติดระบบ
อืม
IoT ได้แล้วค่ะ
นอกจากเมลอนผลสดแล้วเนี่ยคุณพลอยได้มีการต่อยอดผลิตภัณฑ์เป็นอย่างอื่นอีกเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะในส่วนของนาวิต้าฟาร์มนะคะก็คือเรามีผลสดนะคะที่จำหน่ายอยู่ตามช่องทางออฟไลน์ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะที่สามารถจะไปเลือกซื้อได้ดูที่มีสติกเกอร์นาวิต้านะคะแล้วก็ ในส่วนของออนไลน์เองเราก็มีหน้าร้านนะคะชื่อว่า www.navitafarm.com นะคะแล้วก็ในเพจ Facebook ก็จะเป็น Navita Melon Farm นะคะนอกจากตัวนี้นะคะก็จะมีเมลอนที่หั่นเป็นชิ้นแช่แข็ง
ค่ะ
พร้อมที่จะ
อืม
ใส่ลงไปในโถปั่นแล้วก็ปั่นออกมาเป็นสมูทตี้ดื่มได้เลยค่ะหรือจะเป็นทำเป็นขนมต่างๆก็สามารถสั่งได้จากหน้าเว็บเหมือนกันค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณพลอยจากนาวิต้าฟาร์มมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะและพบกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการ SME The Master Talk นะคะทาง Bangkok Bank SME สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ